นับตั้งแต่คำสั่งปิดโรงฉายและห้ามกองถ่ายดำเนินงานต่อ ทำให้สถานการณ์อุตสาหกรรมหนังตอนนี้วนลูปกลับไปเหมือนการระบาดรอบแรกอีกครั้ง หากน่าเศร้ากว่าเดิมตรงที่1ปีผ่านมาแล้ว ยังไม่มีมาตรการชัดเจนเพื่อช่วยเหลือคนในวงการ ทำให้เกิดคำถามว่าหากสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป คนในวงการจะประคองตัวได้อีกนานแค่ไหน หรือถึงเวลาเปลี่ยนผ่านที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ต้องปรับตัวกันยกใหญ่
หล่อนเห็นภาพเดียวกันเป๊ะเนี่ยนะ
ข้อจำกัดด้านการฉายยังทำให้ล่าสุดผลงานหนังเรื่อง
พี่เป็นหมอพี่ไม่น่าเชื่อเรื่องแบบนี้หรือเปล่าคะ
Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีของค่ายหนังอารมณ์ดี
เขาอาจจะวนเวียนอยู่รอบๆพวกเราก็ได้
GDH
กูทำพิธีกรรมทุกอย่างที่เขาบอกว่าทำให้เห็นผีที่แม่งบอกเพี้ยนๆน่ะกูไปมาหมดแล้ว
ผลงานปวีณภูริจิตปัญญา ต้องเปลี่ยนรูปแบบการเข้าฉาย จากกำหนดเดิมคือโรงหนังเป็นสตรีมมิ่งเต็มตัวในเดือนพฤษภาคมนี้
ปัญหาเดียวเลยเว้ยเราต้องหาผีที่รู้จักมาร่วมทดลองกับเราให้ได้
นี่คือการปรับตัวเฉพาะหน้าของคนทำหนังในสถานการณ์วิกฤต ซึ่งไม่เพียงรูปแบบการฉาย หากในมุมคนเบื้องหลังและนักวิจารณ์ ยังมองว่านับจากนี้ทุกภาคส่วนของอุตสาหกรรมจะต้องเปลี่ยนแปลงขั้นตอนการทำงาน
หน้าที่ของผมคือช่วยชีวิตคน
รวมไปถึงการฉายใหม่ทั้งหมด
แทนที่ตอนนี้จะเป็นกองทุนแบบพัฒนาคนทำหนังกองทุนเวิร์กช็อปหนังเวิร์กช็อปคนเขียนบทผมว่า คุณควรจะต้องมีคุณควรจะเอาเงินส่วนนี้ ที่ล่าสุดได้อ่านข่าวมีงบ200 ล้านเนี่ยของกองทุนสื่อสร้างสรรค์เนี่ยคือก่อนคุณจะไปสร้างสรรค์อะไรฮะคุณรักษาชีวิตคนก่อนสำหรับผมนะหรือจากภาครัฐเป็นสิ่งแรก คุณต้องเข้ามา subsidize ในส่วนของประกัน สุขภาพทีมงานประกันโควิดสำคัญมาก สองคือระบบการตรวจเช็คโรค วัดอุณหภูมิหรือแม้กระทั่งคุณอาจจะต้อง รัฐอาจจะต้องช่วยประสานงานในพื้นที่สมมติกองถ่ายไปออกพื้นที่ที่พัทยา รัฐหรือกระทรวงสาธารณสุขก็ควรจะประสานงานว่าเอ้ยมันมี หน่วยแพทย์หรืออะไรที่สามารถไป station ที่กองถ่ายได้ไหม
ถ้าเรายังอยู่ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ เราก็จะเจอปัญหาเดิมอะฮะในช่วงตอนที่วิกฤตโควิดคลี่คลายแล้วโรงหนังกลับมาเปิดใหม่อะคือ มันจะมีเฉพาะแค่หนังที่คนดูมีความรู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับค่าตั๋ว <laughs> กับการออกจากบ้านมาดูเท่านั้นซึ่งหนังที่จะได้รับผลประโยชน์อย่างนี้ก็คือเนี่ยแหละครับหนังฮอลลีวูด หนังแบบบล็อกบัสเตอร์ ฟอร์มใหญ่ๆแต่หนังกลางๆเล็กๆหรือหนังไทยโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าคนก็จะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันจะ คุ้มค่าตั๋วไหมมันแพงอะไรอย่างเงี้ยครับ
การระบาดของโควิด -19 ที่เข้ามาปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตจนกระทบอุตสาหกรรม ทำให้หลังจากนี้การทำงานอาจต้องเป็นรูปแบบไฮบริดเพื่อความอยู่รอด คือผู้ผลิตคอนเทนต์อาจต้องมองหาแพลตฟอร์มอื่นในการร่วมทุนและหารายได้เพิ่ม เช่น การผลิตซีรีส์ขนาดยาวที่ตอนจบอาจเป็นรูปแบบภาพยนตร์ ส่วนโรงฉายอาจต้องเป็นมากกว่าโปรแกรมเมอร์ด้วยการตอบสนองความต้องการของผู้ชมมากขึ้น โดยใช้จุดขายคือ Cinematic Experience
โรงอาจจะต้องปรับตัวที่ เมื่อก่อนนี้อาจจะคิดว่าหนังต้อง premiere ทางโรงอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ยฮะบางทีตอนนี้ตลาดสตรีมมิ่งมันมาบางทีเอ๊ะหรือว่าโรงอาจจะต้องขายความเป็น เขาเรียกอะไรนะฮะสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์การดูหนัง Cinematic Experience นะฮะคือนั่นหมายความว่าไอ้โรงจะต้องย้ำกับคนดูว่าต่อให้คุณดูซีรีส์ต่อให้คุณดูหนังทางจอทีวีเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับการมาดูในโรงที่จะคุ้ม จะได้รับประสบการณ์ดูหนังที่สมบูรณ์แบบกว่าทั้งภาพและเสียงอะไรเงี้ยคือดังนั้นเนี่ยบางทีไอการเขาเรียกอะไรนะครับ ไอการคิดแบบไฮบริด ผสมผสานกันเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจหนัง ทั้งผลิตทั้งจัดจำหน่ายแล้วก็การจัดแสดงจัดฉายในอนาคตนะครับ
มันอาจจะต้องเกิดระบบที่เราเรียกว่าระบบไฮบริดขึ้นก็คือ คุณสามารถ ให้นายทุนที่อยู่คนละแพลตฟอร์มมาช่วยกันลงทุนไหม เช่นสตรีมมิ่งกับโรงหนังลงกันคนละครึ่งไหม เพราะนายทุนนะตอนนี้ผมว่าก็คงยากที่จะใจถึง ในการลงทุนหนัง20 ล้าน เดี่ยวๆ คือการควักเงิน20 ล้านบาทเพื่อทำหนังหนึ่งเรื่อง ในภาวะนี้มันยาก
อีกประเด็นสำคัญที่จะทำให้เกิดงานแบบไฮบริดได้ คือการสร้างคอนเทนต์แบบ global concept ที่นำเสนอประเด็นเป็นสากล โดยรัฐต้องไม่ยึดโยงว่าจะส่งเสริมเฉพาะงานที่สะท้อนความเป็นชาติหรือวัฒนธรรมไทยเท่านั้น เพื่อให้คอนเทนต์ขายได้ทั่วโลก กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน